ต่อมาเป็นต้นแบบนามิ นามินั้นได้แบบมาจากเรื่องดราก้อนบอล ทั้งบูม่าและนามิเป็นสมาชิกหญิงคนแรกที่เข้ามาในกลุ่ม เป็นแกนหลักของกลุ่มที่เป็นตัวดึงให้ผู้ชายจอมป่วนให้เป็นกลุ่มกันได้ โดยเฉพาะพระเอกที่ไม่ค่อยได้ความเรื่องการเดินทาง ในช่วงแรกของดราก้อนบอลที่เดินทางไปมีโกคู บูม่า ยามุฉา อูรอน บูม่าจะทำหน้าที่เหมือนนามิมากๆ นามิจะเป็นคนทำให้การเดินทางนั้นราบรื่น เพราะเธอเป็นต้นหนเรือนั่นเอง คนที่กำหนดเส้นทางก็คือเธอ เราจะเห็นนามิดูล็อกโพสต์บ่อยๆ เช่นเดียวกับบูม่านั้นดูดราก้อนเรดาร์บ่อยๆ ดราก้อนเรดาร์คืออุปกรณ์ระบุตำแหน่งพาไปหาดราก้อนบอล7ลูก ส่วนล็อกโพสต์คืออุปกรณ์ระบุตำแหน่งพาไปเกาะต่อไป ล็อกโพสต์ก็น่าจะมาจากดราก้อนเรดาร์นั่นเอง บูม่ามักจะตกเป็นเป้าของตัวเจ้าชู้ประจำเรื่อง ก็คือผู้เฒ่าเต่า เช่นเดียวกับนามิ ทั้งสองยังเป็นตัวละครที่ขับขี่ยานเก่งอีกด้วย ของบูม่าจะมีมอเตอร์ไซค์ที่เอาออกมาจากแคปซูล นามิก็จะมีเวบ้าที่ใช้พลังขับเคลื่อนของไดอัล พอพูดถึงไดอัล แนวคิดของไดอัลจากเกาะแห่งท้องฟ้าก็คือการเก็บสิ่งต่างๆไว้ในหอยแล้วเอาออกมาใช้ภายหลัง ตัวอย่างเช่น เก็บพลังโจมตีไว้ที่หอยเพื่อไปใช้โจมตีคนอื่นในภายหลัง อุซบเคยใช้กับลูฟี่มาแล้ว ในดราก้อนบอลก็มีอุปกรณ์ประเภทนี้อยู่ นั่นก็คือแคปซูล แคปซูลนั้นเอาไว้เก็บสิ่งต่างๆ แล้วเอาออกมาใช้ภายหลังได้ ทีนี้จะเห็นแล้วว่ามอเตอร์ไซค์แคปซูลกับเวบ้าไดอัลมันค่อนข้างเหมือนกันเลยทีเดียวสำหรับไดอัลนั้นก็มีคนใช้หลักๆ ก็คือนามิกับอุซบเท่านั้น นามิก่อนที่จะได้ไดอัลนั้นสู้ไม่เก่งเลย แถมกระบองคุริมาดั้งเดิมแล้วทำอะไรไม่ได้เลย แต่หลังจากติดไดอัลเข้าไปแล้วก็เก่งขึ้นมาทันที ที่เหมือนกันอีกอย่างก็คือเป็นตัวละครไม่กี่ตัวในเรื่องที่มีฉากอาบน้ำ อันนี้อาจจะไม่เกี่ยว ท่านสามารถติดตามดูคลิปใหม่ๆได้ โดยการกดติดตาม หรือภาษาอังกฤษที่เรียกว่า Subscribe ทีนี้ท่านก็รอผมทำคลิปและอนิเมะอื่นๆได้แล้ว และอย่าลืมไปกดไลค์เพจผมด้วยนะครับ